มันลงไปเผา เอ้ยไม่ใช่ นี่มันบัวหิมะ ไม่เกรียมไปเรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะ เมจินะคะ เนื่องจากว่าวันก่อนนะคะ เมย์ไปเจอมาบน TikTok นะคะแล้วเมย์ก็เห็นเขากินสิ่งที่เหมือนผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือบัวหิมะนั่นเอง เมย์เคยได้ยินแต่ครีมบัวหิมะนะคะ ที่เราใช้ทาเวลาโดนความร้อนอะไรเงี้ย แต่ยังไม่เคยเห็นบัวหิมะที่สามารถทานได้อะมันอาจจะเป็นคนละส่วนกันหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เมย์ก็เลยลองไปสั่งบัวหิมะมานะคะ นี่ค่ะ นี่คือบัวหิมะที่เมย์ไปสั่งมาทั้งหมดประมาณสามกิโลนะคะ ซึ่งก็ราคาอยู่ที่ประมาณกิโลละหนึ่งร้อยบาทนะ แต่ว่าเมย์เห็นในพวก Lazada Shopee อะไรเงี้ยเขาขายกันกิโลละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทก็มีนะ แต่ว่าดูจากสีนะคะ สีมันเหมือนมันหวานเลยอะมันหวานญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่ารสชาติมันจะคล้ายๆกับมันแก้วนะคะ แล้วก็แห้วอะไรประมาณนี้ แต่เมย์ก็ยังไม่เคยลองทานเลยนะ ซึ่งจากที่เมย์ได้ไปทำการ research มานะคะ จริงๆแล้วว่าบัวหิมะมันไม่ใช่ผลไม้นะคะ แต่มันเป็นพืชผักชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งรูปร่างมันเหมือนผลไม้ คนก็เลยเรียกมันว่ามันเป็นผลไม้นะคะ แล้วก็จะมีแค่ช่วงฤดูหนาวนะคะ ตั้งแต่เดือนตุลาอะไรอย่างนี้ไปจนถึงต้นปีหน้านิดหน่อยนะคะ นอกจากนี้นะคะบัวหิมะยังมีคุณประโยชน์มากมายนะคะ ขออ่านโพยนิดนึง ช่วยบำรุงสุขภาพ ป้องกันการเกิดสิวบนใบหน้า รวมทั้งยังช่วยรักษาโรคเบาหวาน ลดระดับน้ำตาลในเลือด โรคความดันโลหิตสูง ป้องกันการเกิดมะเร็ง แล้วก็อีกเยอะนับไม่ถ้วนเลยค่ะ ก็คือค่อนข้างมีประโยชน์มากๆเลยนะ นอกจากเป็นผลไม้ทานสนุกแล้ว ยังมีประโยชน์ต่อร่างกายเราเยอะแยะเลยนะคะ เมย์ก็อยากรู้ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะ ไม่เห็นคนกินแบบลูกใหญ่มาก คือค่อนข้างน่าทานมากๆเลยนะ เดี๋ยววันนี้เมย์จะมาหั่นเองเลย ซึ่งเมย์ก็สั่งทิ้งไว้สามวันแล้ว เมย์ไม่รู้ว่ามันยังกินได้อยู่หรือเปล่านะ อุ้ยมันมีแบบขี้ดินอะเมย์จับแล้วมือเมย์เป็นสีนี้เลยอะ กลิ่นเหมือนเขาเพิ่งเก็บมาจากดินแล้วก็รีบมาส่งให้เมย์เลยอะเดี๋ยวเราเอาไปล้างน้ำก่อนแล้วก็ค่อยเอามาปอกนะคะ
A few minutes later.
นี่ทุกคนเราก็ได้ไปล้างบัวหิมะของเรามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปอกกันเลยค่ะ เมย์จะใช้อันนี้นะคะ ที่ปอกมะม่วง <laughs> เฮ้ยทำไมอันนี้มันไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่เลยอย่างนี้หรอ ทำไมเขาดูเป็นสีขาวๆเนาะ อ๋อหรือเรายังปอกไม่ถึงเนื้อข้างใน อ๋อรู้แล้วทำไมถึงเป็นสีขาว ไม่ยังปอกไม่ถึงเนื้อข้างใน เนื้อข้างในมันก็ค่อนข้างจะหนาประมาณนึงเลยนะ เหมือนจะมีเปลือกแล้วก็จะมีเยื่อหุ้มขาวๆอีกชั้นนะคะ แล้วก็ปอกให้ไปถึงชั้นในเลย เออต้องเห็นสีเหลืองเลยอะมันถึงจะกินได้ โอ้เหลืองมาก นี่ไง สีข้างในก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปปอกต่อกัน นี่ทุกคน นี่คือหลังจากที่เราปอกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ สีมันเหมือนมันฝรั่งเลยอะ <laughs> ไม่ดิมันเหมือนมันหวานมากกว่า มันหวานเผาอะไรประมาณเนี้ย เพื่อให้มันกรอบแล้วก็หวานสดชื่นมากขึ้นนะคะ เขาบอกให้เราอะต้องแช่น้ำเย็นนะคะ สักแบบ หนึ่งถึงสอง นาทีอะไรอย่างเงี้ย นี่คือน้ำเย็นที่แบบเย็นจัดเลย แช่ลงไป
A few minutes later.
นี่ได้แล้ว นี่นะคะ เราก็ได้บัวหิมะที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองกินกัน กินไปทั้งลูกเลย ไม่เห็นเขาก็กินกันทั้งลูกอะ อืมรสชาติเหมือนลูกแพรมากอะความแบบ texture อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้หวานมากนะ คือดูจากหน้าตามันมันไม่น่าจะรสชาติแบบเนี้ย อร่อยนะ อืมกรอบแล้วก็หวานแล้วก็ชุ่มฉ่ำคือกัดไปแล้วมันรู้สึกเหมือนมีน้ำแตกอยู่ในปากอะมันมีความชุ่มฉ่ำมากแล้วก็สดชื่นมาก อืมนี่เราจะมาหั่นแบบสวยๆ อันนี้คือที่เราปอกมาเพิ่มอีกสองอันนะคะ คือมันก็เหมือนมีทั้งไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่เลยนะ ไม่อยากรู้ว่าไซส์เล็กมันจะรสชาติต่างกับอันอ้วนๆหรือเปล่า อาจจะหวานกว่าอะไรอย่างงี้ปะอันนี้คือแบบไซส์เล็กนะคะ แบบผอมๆยาวๆนะคะ รูปทรง อืม สิ่งที่ไม่สัมผัสได้เลยนะ คือมันมีความหวานกว่าแล้วก็หอมกว่า เจ้าตัวอ้วนๆตัวแรกที่เรากินนะคะ ไม่ชอบอ่ะ อืม เหมือนฟักเลยเนาะที่อยู่ในซุปอะ อืม ตอนนี้เราก็ได้รู้รสชาติของบัวหิมะนะคะว่ามันรสชาติเป็นยังไง แล้วเมย์ก็เลยมีไอเดียนะคะสำหรับบัวหิมะที่เหลืออยู่ประมาณสิบกว่าลูกนะคะ เนื่องจากรูปร่างหน้าตามันอะคล้ายกับมันหวานมากๆเลยใช่ไหมเมย์ก็เลยคิดว่าเมย์จะลองเอาไปทำผ่านกระบวนกรรมวิธีอื่นๆดูนะคะ ว่ารสชาติมันจะออกมาเป็นยังไงจะแบบกรุบกรอบเหมือนกับตอนที่เราทานสดๆไหมหรือว่าจะอร่อยกว่า แล้วเราก็อาจจะมีเมนูใหม่นะคะ <laughs> เมย์ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะลองเอาไปเผาละกัน มันจะได้เหมือนมันหวานญี่ปุ่น แล้วนอกจากเผานะเมย์คิดว่าเดี๋ยวเราจะไปต้มกับเอาไปอบด้วยเป็นสามวิธีเลย ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะมันจะออกมาอร่อยเหมือนที่เมย์คิดไว้หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ วิธีแรกที่เราจะใช้ทำเลยนะคะ ก็คือการใช้หม้ออบลมร้อนนั่นเอง คือเมย์เคยทำมันเผาโดยใช้หม้อนี้นะคะ แล้วก็มันออกมาอร่อยมากเลยทุกคน เราก็เลยจะเอาบัวหิมะมาลองทำกันบ้าง นี่เราก็ต้องมีกระดาษฟอยล์ก่อนนะคะ แล้วก็ห่อเจ้าตัวบัวหิมะลงไปนะคะ นี่นะคะ นี่ก็ห่อน้องได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาเข้าหม้ออบเลยค่ะ เมย์ใช้ไฟประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเช็คว่ามันสุกดีหรือยัง วิธีที่สองนะคะ ก็คือการเผานั่นเอง ซึ่งวิธีนี้เราลงทุนมากเลยนะ ต้องออกมาเผานอกบ้าน อันนี้คือเตาเผาของเรานะคะ ก็เป็นเตาถ่านหินนะคะ ก็เดี๋ยวเราต้องใส่ถ่านลงไปก่อน ถ่านหินแล้วก็ใส่ลงไป ขั้นตอนนี้ก็จะต้องมีผู้ช่วยนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันน่าจะยากมากๆเลยนะ เดี๋ยวไฟไหม้บ้าน ทุกคนคะ ตอนนี้เตาปิ้งของเราก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามันลงไปเผา เอ้ยไม่ใช่ นี่มันบัวหิมะ ตอนนี้สิ่งที่เมย์คิดก็คือเมย์กำลังทำมันเผาอยู่ ไม่ได้เกี่ยวกับบัวหิมะแต่อย่างใด นี่น้องก็จะอ้วนๆหน่อยนะคะ น่าจะนานนิดนึงอันนี้ แล้วก็วิธีสุดท้ายวิธีที่สามนะคะเมย์จะเอาบัวหิมะลงไปต้มค่ะมันน่าจะได้ feel แบบเหมือนมันฝรั่งต้มอะไรอย่างนี้คิดว่าวิธีนี้น่าจะง่ายที่สุดแล้วก็ใช้เวลาน้อยที่สุดนะคะ
A few moments later.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้บัวหิมะทั้งหมดที่เราไปผ่านกระบวนกรรมวิธีต่างๆมาแล้วนะคะอันแรกเลยค่ะคือนี่เลยบัวหิมะอบลมร้อนนั่นเองนะคะนี่ก็คืออุ้ยมีน้ำน้ำตาลน้ำตาลออกมาเหมือนกับมันเผาเลยอะเฮ้ยกลิ่นหอมนะเดี๋ยวเรามาผ่าดูข้างในกัน เฮ้ยควันขโมงเลยครับ เฮ้ยหอมมากเลยอะหน้าตาเหมือนมันเผามาก โอ้ถ้าไม่บอกว่าเป็นบัวหิมะนี่คือนึกว่าเป็นมันฝรั่งจริงๆคือเมื่อกี้ตอนแรกที่เมย์บอกว่าจะอบแค่สิบห้านาทีใช่ป่ะสุดท้ายเมย์ก็อบไปประมาณสี่สิบนาทีนะคะแล้วก็เพิ่มไฟอีกเพราะรู้สึกเหมือนมันยังไม่สุกเมย์ก็เลยอบต่อนะคะโหนี่ขนาดอบไปแบบจะชั่วโมงแล้วอะยังแข็งอยู่เลยอะคิดว่ามันน่าจะได้แค่นี้แหละเพราะว่ามันเป็นผลไม้อะเนาะหืมแข็งจริงเฮ้ยแต่ตรงนี้ข้างนอกก็เริ่มนิ่มๆนิดหน่อยนะคะแต่ว่าข้างในยังแบบแอบแข็งอยู่หน่อยนี่ รสชาติไม่เหมือนเดิมเลยอะ คำนี้ชัดเลย คือตอนนี้มันไม่ใช่รสชาติบัวหิมะแล้ว คือตอนแรกที่เราทานแบบสดๆกินดิบเลย มันรสชาติเหมือนสาลี่บวกกับแห้วใช่ไหม แต่พอเราไปอบลมร้อนนะ มันกลายเป็นแห้วอย่างเดียวเลย แห้วแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะแห้วที่แบบร้อนๆอะเฮ้ยรสชาติคือมันทานได้เลยอะแอบอร่อยนะ เหมือนได้อีกรสชาติหนึ่งเลยอะ จานต่อมาจานที่สองค่ะ ก็คือนี่เลยค่ะ บัวหิมะปิ้งหรือบัวหิมะเผานั่นเองนะคะ จะสังเกตได้เลยนะคะว่าเปลือกข้างนอกก็คือไหม้เกรียมไปเรียบร้อยนะคะเมย์กลัวข้างในจะไม่สุกไงก็เลยแบบทำนานมากอันนี้ เฮ้ยแต่เมย์ว่าข้างในมันดูแบบนิ่มลงนะ เดี๋ยวลองมาผ่าดูข้างในกันค่ะอันนี้ เฮ้ยอันนี้รู้สึกไม่แข็งเท่าอันแรกนะ เนื้อข้างในเป็นประมาณนี้ เฮ้ยหอมมาก หอมความถ่านอะ แต่ข้างในก็คือเหมือนกันเลยนะ ลองชิมกัน อืม ชิ้นนี้รู้สึกเหมือนแห้วอีกแล้ว แต่มีความหวานมากกว่านะ อืม ชิ้นนี้รู้สึกมีความหอมความหวานมากกว่านะ แต่รสชาติคือแห้วร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แต่กินไปกินมาก็คือรู้สึกเริ่มติดใจแล้วนะ จะกินแบบสดๆเลยก็อร่อยหรือเอาไปแบบปิ้งแปลกๆก็อร่อยดีนะ เรานอกจากที่บัวหิมะยังมีรสชาติอร่อยนะคะ สามารถทำเป็นของทานเล่นได้ ยังมีสรรพคุณประโยชน์อีกมากมายเลยนะ เมย์ก็ได้ไปทำการ research เพิ่มแล้ว น้องบัวหิมะของเราเนี่ยเขาจะช่วยสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานนะก็สามารถทานได้นะคะ ปกติคนเป็นเบาหวานจะทานผลไม้ที่มีรสชาติหวานเกินไปไม่ได้ แต่อันเนี้ยมันไม่ได้หวานมากมั้ง สามารถช่วยรักษาโรคเบาหวานได้ด้วย เพราะมันจะเข้าไปช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ไขมันแล้วก็คอเลสเตอรอล นอกจากนี้นะยังช่วยรักษาโรคความดันโลหิตสูง โรคมะเร็ง ช่วยไม่ให้เป็นมะเร็ง ช่วยบำรุงหัวใจเส้นเลือด แก้อาการร้อนใน ช่วยให้ระบบขับถ่ายอ่ะขับถ่ายได้อย่างเป็นปกติ ช่วยย่อยอาหารป้องกันท้องผูกท้องเสีย และยังมีส่วนช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ คือประโยชน์เพียบเลยนะนี่คือยังอ่านไม่หมดเลยเยอะมาก และแล้วเราก็มาถึงเมนูสุดท้ายนะคะบัวหิมะต้มนั่นเองคืออันนี้เลยนะคะ อันนี้จะชิ้นผอมๆนิดนึง เดี๋ยวเรามาหั่นดูข้างในเลยค่ะ แต่ไม่เดานะ รสชาติก็คงเหมือนเหมือนกันนะ เพราะมันเหมือนผ่านความร้อนเหมือนกันอะรสชาติก็เลยออกมาเหมือนกันมาก นี่ไม่หั่นออกมาเป็นเฟรนช์ฟรายเลยนะคะ <laughs> ชิ้นอย่างนี้เป็นบัวหิมะจิ๋วนะคะ รู้สึกอันนี้หวานที่สุดเลยอะเกี่ยวหรอเมย์ว่านะ น่าจะเป็นเพราะอันเนี้ยที่เมย์เลือกมาทำแบบต้มอะมันเป็นชิ้นที่ผอมเพรียวนะคะ ก็เลยหวานกว่า อืม อืมหวานอะคือกินรูปทรงแบบเนี้ยแล้วมันหวานแล้วใช่ไหมเอาไปต้มอะยิ่งหวานยิ่งขึ้นไปอีกประมาณสามเท่าเลยอะหรือไม่คิดไปเองจริงนะไม่รู้สึกอย่างนั้นอะ อืมรู้สึกมีความแอบนิ่มแล้วก็อร่อยหวานชุ่มคอมากอะเมย์ชอบที่เมย์ทำทุกแบบในวันนี้เลยแล้วก็แบบที่ทานสดๆเลยก็ชอบเหมือนกันโอเคค่ะทุกคนและนี่ก็คือการลองกินบัวหิมะครั้งแรกของเมย์นะคะก็ได้ลองทำวิธีการแปลกๆความหาทำของเมย์ในวันนี้นะรู้สึกได้เพิ่มความสนุกแล้วก็ความอร่อยยิ่งขึ้นไปอีกเลยนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกด like กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆให้เมย์นะคะบาย